นี่คือทริคในการสนทนาที่เจ๋งที่สุดนะคะ ไม่ว่าคุณจะคุยกับลูกค้าหรือใครก็ตาม
ใช้คำว่าใช่และมันเป็นเพราะทุกครั้งนะคะ เวลาที่มีคนไม่เห็นด้วยกับคุณ ถึงแม้เขาจะพูดในแง่ลบนะคะ ถ้าลูกค้าพูดว่า ผมว่าของคุณแพงเกินไป ใช่ค่ะ และมันเป็นเพราะเราลงทุนมากกว่าในการทำ อาร์ แอนด์ ดี ทุกครั้งที่คุณใช้คำว่าใช่และมันเป็นเพราะในการสนทนาที่เป็น negative
มันจะเป็นการปรับมุมในการสนทนาให้เป็น positive คนส่วนใหญ่จะพูดว่าใช่ค่ะ แต่ถ้าคุณใช้คำว่าใช่ค่ะ แต่มันจะเป็นการที่คุณพยายามไปหักล้างความคิดของเขา แต่ถ้าคุณใช้คำว่าใช่ค่ะ และมันเป็นเพราะ มันคือการที่คุณเห็นด้วยกับเขา และให้เหตุผลเพิ่มเติม มันต่างกันนะคะ คุณต้องปรับมุมในการสนทนาให้เป็นด้านบวกเสมอ ไม่ว่าสิ่งที่อีกฝ่ายพูดออกมาจะเป็นยังไง วิธีนี้ powerful มากนะคะ